เรามาดูงบของ Delta ไวๆนะพี่เซียงฝากมาให้นะครับ Delta งบออกมานะครับกำไรสุทธินี่อยู่ที่ 4,629 ล้านบาท หดตัวไป 29% จากปีที่แล้ว แล้วก็ 16% จากไตรมาสก่อนหน้า ซึ่งกำไรที่ออกมาเนี่ยต่ำกว่าคาดนะ 6% ถามว่าน่าเกลียดไหม 6% ผมว่าไม่น่าเกลียดนะแต่พี่เซียงแกชี้ให้ดูว่าแดงดูดีนะ ยอดขายอ่ะดีมากนะ คือ Delta เนี่ยนะครับยอดขายแกบอกว่าดีทุกบรรทัดเลยนะ ทุกกลุ่มนะ มีแค่กลุ่มเดียวที่มันชะลอก็คือกลุ่มของรถ EV นะครับที่เกี่ยวเนื่องกับ EV นะรถไฟฟ้าเนี่ยลดไป 7% เทียบกับปีที่แล้วนะครับแต่เพิ่มขึ้น 2% เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แต่ว่าที่เหลือเนี่ยแกบอกว่าดีงามพระราม 8 นะครับไม่ว่าจะเป็น Power Electronic ตัวเนี้ย 56% ของยอดขายนะครับ Infrastructure นะครับที่เอาไว้ทำพวก Data Center AI ต่างๆอันนี้ก็ 19% ของยอดขายก็โตหมดนะครับแล้วก็กลุ่ม Automation ก็โตหมดเลย แกบอกว่าเฮ้ยแม้ว่ากำไรต่ำคาด 6% นะแดงแต่ว่าดีทุกจุดนะครับแกบอกว่าสวยงามมากแล้วก็แม้ว่าค่าเงินบาทจะแข็งค่านะแกบอกว่าดูดีๆนะ Margin กระทบนิดเดียวนะครับ Gross Profit Margin จาก 25.4% ไตรมาสที่แล้ว ลงมานิดเดียวเหลือ 25.1% นะครับแม้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยจะแข็งค่าขึ้นมาถึง 2.5% อันนี้สะท้อนว่าเขาสามารถบริหารจัดการได้ค่อนข้างดีเลยครับส่วนประเด็นที่ทุกคนกลัวก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายจากการฟ้องร้องนะเรื่องของผิดลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้มันก็สะท้อนเข้ามาในงบเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าทางบริษัทคล้ายๆว่าก็มีเงื่อนไขว่าจะไม่เปิดเผยตัวเลขนี้ให้กับคนอื่นรู้ แต่ว่าให้เรารู้แค่ว่าพี่เซียง confirm มาว่า ไตรมาสหน้าไม่มีแล้ว ถือว่าจบไปแล้วในไตรมาส2นะเพราะงั้นก็สบายใจได้นะครับเพราะงั้นจากรายได้ที่มันสวยทุกตัวเลยนะครับพี่เซียงก็เลยมีการเรียกว่าปรับประมาณการขึ้นมานะครับก็ปรับยอดขายขึ้นนะครับแต่ว่าค่าเงินบาทก็ต้องมีการปรับลงมาเป็น33บาทเพราะว่ามันแข็งค่าเนาะเน็ตออกมาแล้วเนี่ยประมาณการพี่เซียงเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1% นะครับเป็นกำไรปีนี้เนี่ย 19,671 ล้านบาทก็โตประมาณสัก 4% นะครับก็ยังเป็นภาพเดิมนะพี่เซียงแกก็ confirm นะว่าเขายังอยู่ใน megatrend ที่ดีมากๆถือว่าโอเคเพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในเขาพื้นฐานเนาะเขาก็ต้องดู valuation มันยังสูงมากนะครับขนาดแก roll over ราคาเหมาะสมไปปีหน้านะใช้ ตัว PE เป้าหมาย57เท่าเนี่ยราคาเหมาะสมก็ได้ที่107บาทนะครับเพราะงั้นในมุมของพื้นฐานน่ะเรตติ้งอ่ะต้องยอมรับว่าเป็นขายนะ107บาทนะครับราคาเหมาะสมนะราคาบนกระดาน142บาทนี่อิง PE 57เท่าแล้วนะ แต่หุ้นเนี่ยวันนี้มันเทรด PE เท่าไหร่รู้เพื่อนๆ เทรด 90 เท่า เพราะในมุมของนักวิเคราะห์พื้นฐานนะซื้อไม่ได้ นะ แต่ว่าในมุมของสายเทรดอ่ะผมว่ายังพอเทรดได้ เพราะหุ้นมันอยู่ใน megatrend แล้วก็ ตัวรายได้ไม่ hurt เลยแข็งแรงมากนะ ก็ สำหรับคนเทรดแล้วกันนะครับ หุ้นลงย่อลงมาซื้อนะครับขึ้นไปขายวนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แต่คนที่จะ buy and hold เนี่ยก็อาจจะหาตัวที่ง่ายๆนะสบายๆ valuation ไม่ตึงกว่านี้ดีกว่า ให้คอนเซ็ปต์ไปประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะตัวของ Delta นะครับอ้าวบาสดูกราฟ Delta หน่อย
Delta ยังดูดีอยู่นะยังผมว่า คือในทรงกราฟเนี่ยมันยังคงเทรนด์ของเชิงบวกนะครับก็ตามรอบผมยังมอง150เป็นด่านรอทดสอบแล้วอีกทีที่157นะครับช่วงนี้ก็สะสมกำลังเตรียมขึ้นต่อนะครับ
อ่าฮะโอ้ยบัมเอ้ยบาส <chuckles> แต่ว่าเนี่ยเขียวแท่งเบ้อเริ่มแล้วขึ้นมาปั๊มปั๊มปั๊มแบบเนี้ยแม่ทรงแบบนี้นี่ ดูพร้อมจะไปนะบาสว่าไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหถ้าจุด sprint เนี่ยเราใช้ปลายแท่งได้ไหมไอ้พวกนี้ได้ไหม
ใช่ครับก็
143 เนี่ย
ใช่ครับ143ถ้าเบรกได้ไปต่อครับ
โอ้โหใครมีอยู่ลุ้นได้เลยนะครับเพราะว่างบออกมาถือว่าไม่น่าเกลียดนะสำหรับ Delta อ่ะหวังว่าจะไปนะ